สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามกันนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง mhen789 กันด้วยนะครับ อันนี้ จะเราคิดกันเนี่ยก็นี่ EP สุดท้ายแล้วทุกคน จะไม่มีลุงตู่ภาคต่อไปแล้วนะทุกคน มันโทรศัพท์แวนเข้ามาแล้วแวนเข้ามาแล้วเว้ย
เราเดินผ่านทางวันเวลา อย่างน้อยมันก็คงดี
เอาเว้ย เอาเว้ย
ว่า ว่า
เอาชุดนี้แหละ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายว่า
สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามกันนะทุกคนมานี่มาครบทีมงานแล้วนะทีมงานอีกคนหนึ่งผมไม่มานะทุกคนทีมงานอีกคนหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงโทรศัพท์ไปก่อนนะ อ๋อ
ได้ข่าวว่าคู่แต่งงาน mhen789 แต่งงานแล้ว
<laughs>
คู่แต่งงานของคุณ mhen789 ออนไลน์แล้ว เอ้ยเอ๊ะฟังเราก่อน
อะไร
ไม่ใช่ ไหนไหน ไหน
อะ
ไหน ไหน
อะ
I love
ว่า
ทุกคนครับทุกคนผมไปเอาอะไรมาอีกแล้วทุกคนนี่
อ่ะแล้วก็ไม่พูด
นี่
แตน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 
เอง จะพูดว่าอะไรแล้วนะ นั่นคือเราอยากจะบอกว่าที่เราแต่งงานกับ mhen789 อ่ะ ไม่ใช่แต่งเพราะรักเลยนะแต่งเพราะว่าอะไรนะตอบไปดิ
ไม่เอาอ่ะขอไม่ตอบนะ <laughs> ตอบ
เออค่อยตอบค่อยตอบไปไปไปกดกดกด
วันนี้ทุกคนจะได้ไปดูคลิปแบบฮาฮาสองฮาอีกแล้วนะทุกคน EP นี้เนี่ยไม่ฮามากแล้วนะ คือใกล้จะจบ
ไม่ EP นี้เราจะทำให้ฮาแล้วก็แบบโคตรโคตรฮา
เอาดิ EP สุดท้ายแล้วไง
อ้าว EP จบแล้ว
ใช่ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอจบ EP เลยดีกว่าเอาให้จบเลย
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมจะลงรวม2ที่นะทุกคนวันนี้ในคลิปนี้จะมี2คลิป
เราเดิน
หรือว่า1คลิปดีเอา1คลิปไหม
เอาคลิปเดียวก็พอแล้วเหนื่อยใจ
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกันเวอร์เอาเวอร์เลยนะ เอาเฮ้ยเสือเห็นเข้าบ้านมาแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปจัดการหมาเราแป๊บนึง
เอง นาย
อะไร
เองทารองพื้นผิดเบอร์หรือเปล่า เองทารองพื้นผิดเบอร์เปล่า
อะไร ไม่ผิดถูกแล้ว
จริงเหรอ
รองเท้าผมไม่ผิดเบอร์ทุกคนวันนี้เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้ดูในฟีดตัวแบบฮาแน่ทุกคนวันนี้ เฮ้ยเซิร์ฟบอททุกคน เฮ้ย เซิร์ฟบอททุกคนมีคนจริงอยู่1 2เฮ้ยเซิร์ฟบอทเซิร์ฟบอท เซิร์ฟบอท นี่เซิร์ฟบอทนี่เซิร์ฟบอท ฮัลโหลเซิร์ฟบอทเซิร์ฟบอททุกคน ทุกคนที่เซิร์ฟบอร์ด
เออดูดีบอทจริงไหม
บอทจริงมีตัวจริงอยู่1 2คนนะ1 2 3 4 5 6 7 8
เซิร์ฟบอทปะเตี้ยมึงดิ
เซิร์ฟบอท
ไม่มันมีบอทแล้วก็คนจริง
คนจริงโอ้โหชุดไททัน ชุดไททันเอาเร็ว ทุกคนวันนี้ได้เจอ EP ตึงนะทุกคน
เอ้าโทษที
วันนี้ งานช้างเลย
โทษที
วันนี้งานช้างมาแล้ว
ท็อปเหรอ
วันนี้งานช้างมาแล้วเนี่ย
ใครติดท็อปมาเอง
ไม่ใช่เราอย่างเงี้ย
เราก็เป็นเราอะนะโทษทีสายเติมจุ๊บเกิน
เฮ้ยวันนี้จะมาที่ วันนี้ขอไม่ระบุนะครับทุกคนวันนี้จะไปไหนอะวันนี้ผมขอสุ่มนะครับ1 3 8 4 5 6เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมมีที่ไปแล้วทุกคนแป๊บนึง ที่อยากคิดวันนี้คือที่ไหนรู้ไหมทุกคน คำตอบคือ
คือ
เต้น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 มาที่หาดครับ
เบอร์หนึ่งได้ยินแล้ว
นักจังหวัดนครศรีธรรมราช
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
อะไร วันนี้มานครศรีธรรมราชพร้อมเพลงนายกลุงตู่ครับวันนี้ ใครร้องเพลงนายกเป็นไหมขออาสาหนึ่งคนวันนี้ ให้ตังค์ไว้นะวันนี้เติมให้วันนี้เอาไปเลยกล่องหนึ่ง25 เพชรประมาณ50 บาทวันนี้ขออาสาหนึ่งร้องเพลงหนึ่งคน
เองให้เบอร์สองอะร้องเบอร์สองร้องเพราะมาก
เพลงนายกเป็นนะน้องเพลงนายกเป็นไหมเราจะทำตามสัญญาอะไรเราไม่รู้ต่อว่าอะไรไม่รู้นะ
เรา ตามสัญญา ขอเวลา
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วจำข้างหลังไม่ได้ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ขอเวลาอีกไม่นานหรอกนะลุงตู่อยากจะบอกความจริงว่าผ่านไปเกือบเป็นปีแล้ว ไม่มีอีอย่างดีเลยดีแต่ชิบหายวอดวาย
ใช่แล้วก็เบอร์2เจอคนเลยนะเบอร์2อยู่คนอยู่ใกล้กันเลยนะ
บอทไหมอะ
ไม่ใช่อันนี้คนจริงๆ
เอางั้นก็เจ็บการดิ
เบอร์2อยู่ที่เบอร์2อะไร
เฮ้ยเจอคนจริงช่วยด้วย
ทิ้งไว้เลยทิ้งเลยทุกคนตามที่ทุกคนขอนะครับทิ้งเบอร์2ไว้เลย
หาย
ทิ้งเบอร์2เบอร์ 3ไว้นะครับผม
เดี๋ยวกูแตกนายมึงใจร้ายเกิน
เอาอีกแล้วทุกคนเนี่ยมีแต่คนอ้างว่าผมใจร้าย
ช่วยด้วย
อีข้างทุกคนทิ้งเลยทิ้งเลยสายบัว ตามแผนเมื่อวันที่เราลงไว้ มติคือเราลงไว้แล้วนี่ไม่ใช่เหรอ มติเราก็ลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าวันนี้ไม่ต้องคือเบอร์2ไม่ต้องยุ่งกับเบอร์3มติกันเยอะครับช่วงนี้มีมติครับมีเลสเซนสาด้วยครับ มาดีครับทุกคน นี่เพลงนายกจากที่หาดนครศรีธรรมราชจะมาถึงที่ด้านนะครับ ฮัลโหลเบอร์2เบอร์2เบอร์3 4 5 6 7 8เจอคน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 ช่วยหน่อย เจอคนเจอคนจริงๆเจอคนจริงๆ ยิงปังปังปังอยู่นี่ เฮ้ยชุดไททันคนจริงอันนี้คนจริงๆ ชุดไททัน ล้มหนึ่งล้มหนึ่งชุดไททันล้มชุดไททันล้ม บึ้มบึ้ม มาแล้วมาแล้ว หัวระเบิด มาช่วยเบอร์สาม กระสุนไม่พอ สวนละ ถอยทับถอยทับก่อน เดี๋ยวต้องยึดที่นี่ให้ได้เราต้องยึดที่นี่ให้ได้ไปอย่าไปยอมแพ้ ลุยเข้าไปลุยเข้าไปอย่ายอมแพ้ ยึดที่นี่ให้ได้ มันจะมี40คนหรือว่าไงไปยึดอยู่ตรงนี้เลยวันนี้ไม่ต้องไปไหน วันนี้เพื่อนอย่าไปไหนอย่าหนีเว้ยหนีสับคอหกสับคอหักหมด ใครหนีเราสับคอทิ้งถึงบ้านเลย ทิ้งศพให้ด้วยวันนี้อย่าหนีเด็ดขาด ใครหนีโดน
มันเจ็บแล้ว
ใครหนีโดนแน่ ห้ามหนีเอาเพื่อนตายหมดแล้วเหรอ เอาเพื่อนเราตายกันหมดแล้วเหรอ เอาเพื่อนเราตายกันหมดแล้วเหรอ
อย่างที่เห็นนะ
เอาเพื่อนเราตายกันตั้งนานแล้วเหรอเพิ่งเห็น
สังเกตอะไรบ้างแหละเธออะวัน
วันๆเอาแต่นอนอยู่เนี่ย นอนกลางวันอยู่ เลยเข้าไปอย่างนี้ดิเฮ้ย หนีไปไหนพวกนี้ มันหนีอยู่ได้ อ้าวคนเหลือ14แล้วเหรอ เฮ้ยวันนี้อีกแล้วทุกคน วันนี้ผมจะชุบเบอร์2นะวันนี้ตามคำขอนะครับทุกคน คำขอใครแถวนี้ไม่รู้นะคำขอแถวเนี้ย อายุที่มันไว้แถวนี้ก่อนนะทุกคน เราจะทำตามสัญญา วันนี้มาร้องเพลงแถวหาดนะทุกคน
นี่ตรงนี้มี
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ขอให้ประเทศชาติดีขึ้น วันนี้ท่านนายก นักข่าวได้แถลงว่า ประยุทธ์ทรุดโทรมวันนี้วาระแห่งชาติคือนะจ๊ะแค่นี้แหละไปแล้วส่วนพลเอกประวิตรรองซ้ำชั้น ส่วนคุณอนุทินวงศ์ คือกากวัคซีนจบแล้วแค่นี้แหละ เฮ้ยมีตัวชุบมีตัวชุบโอ้โหเพิ่งเห็น2499ฟ้ามาแล้ว วิ่ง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 เข้าไปวันนี้ประยุทธ์วันนี้พลเอกประยุทธ์จะไม่ยอมแล้ว วันนี้มันชุบ วันนี้คือวันตายของพวกแก เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วครับ ท่านนายก เฮ้ยเฮ้ย พรุ่งนี้มันหายไปแล้ว มันหาย พระรามเสียชีวิตหนึ่งคนทุกคนวันนี้ท่านนายก จะทำอะไรครับวันนี้จะสังหารมวลชนเนาะ วิ่งดิครับหนีดิครับ ตอนนี้ท่านนายกจะชุบเพื่อนนะครับ พลเอกประวิตรกับพลเอกอนุทินชาลุงนะครับตอนนี้เบอร์2พลเบอร์2เป็น พลเอกประวิตรเบอร์3เป็นพลเอกอนุทินชาวงศ์นะครับ หัวหน้ากองสาธารณสุขนะทุกคน แตกทุกคนบูย่า ทุกคนยังเหลืออีกตี้ตึงอีกตี้นึงนะทุกคน เรียบร้อยครับสวนลงผาโลกมาถึงที่ครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจัดการก่อนครับแป๊บนึง แปะกับระเบิดนะครับแปะไว้ วันนี้ท่านนายกจะทำอะไรครับวันนี้ ล่าคุณครับเดี๋ยวเราจะสังหารมวลชนแบบจัดไปเลยครับ โอเคครับท่านนายก ปึ้ง ท่านนายกอัดหัวครับท่านนายกอัดหัวเอ้ยเจอคนเจอคนเจอคนอันนี้ตีตึงอันนี้ตีตึงอีกตีหนึ่ง บทตึงเว้ยบทโคตรตึง บทอะไรอย่างตึง ใส่ชุดบทอย่างตึงเลย โอ้ยนี่มันคนจริงๆวิ่ง เพนแล้วเพนแล้วก็จะเพนอยู่นี่ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ต้องแคมป์อยู่ที่นี่ทุกคน ตายตายต้องตายชาติไหนต้องอยู่ตรงนี้ทุกคนตายทุกชาติต้องอยู่ตรงนี้ วันนี้ต้องปักหลักอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเลยเพื่อนอย่าหนีเด็ดขาดใครหนีปาดคอทิ้งให้หมดเลย ขอย้ำว่าวันนี้ห้ามหนีใครหนีโดนแน่ ใครหนีโดน
ล้มละ แม่งรู้เหมือนกันแม่ง
วันนี้นายกวันนี้ห้ามใครหนีใครหนีโดนปาดคอแน่ ท่านนายกยังไม่วิ่งอีกหรอครับพี่ ท่านนายกไม่หนีวันนี้ท่านนายกจะพยายามไม่หนี แต่เพนก่อนนะเนี่ยเพนก่อนได้เปรียบ พยายามอยู่ที่เขตริมหาดไว้ก่อน ยังไม่ได้อัดคลิปอะไรเลย วันนี้เป็นคอนเทนต์ล่าคนแล้วครับวันนี้ไม่ได้เปิดเพลงนายกวันนี้ เฮ้ย วันนี้ผมต้องถอยออกจากที่นี่ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวถอยเพนกันวิ่งกันก่อนนะวันนี้ปักหลักไม่ไหวนะ ถือว่าตั้ง นั่น รวมพลยิงผมไม่นั่นนะพวกนั้นน่ะ กรอเกือบแตกทุกคนอีกแล้วเกือบตายอีกแล้วท่านนายกเกือบวันนี้ท่านนายกจะตายอีกแล้วทุกคน ส่งอะไรให้ท่านนายกนะทุกคน เราอ้อมเข้าวงกันทุกคน5 นัดสุดท้าย เอ็มเชนได้ถึงมาตอนนี้ได้โดนแล้วนะทุกคน เพื่อนรีบวิ่งเพื่อนรีบวิ่งหนีไปเลย เพราะตีนี้เรายังซัดไม่ไหว ไม่ต้องตามมาอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าล่อมาอย่าล่อมา เพื่อนเพื่อนอย่าล่อมาตรงนี้อย่าล่อมา อย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมา เพื่อนอย่าวิ่งมาเบอร์3วิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าเลย เอาสุดท้ายละ มาปืนซองยาวเร็ว ไปอยู่ในวงก่อนโอเคสวยสวย อีกตีหนึ่งช้าเรียบร้อย ขอโทษนะ ยางกับตึง โคตรตึงทุกคน หนีก่อนทุกคน โดนดิ เอาดีให้ตายวงครับวันนี้ ตายครับบุตตี้บูย่า เอาสิครับ แล้วทุกคน วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่มากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ สวัสดีครับ อันนี้ EP สุดท้ายนะทุกคน จุกกุ่ง